สวัสดีค่ะ
โอ้สวัสดีจ้าน้อง
สวัสดีค่ะพี่นิกสวัสดีค่ะน้องสวัสดี
พี่แอมแล้วซีบีม
สวัสดีครับ
ค่ะ
ล่ะคะ
น้อง
เอาบีมด้วยใช่ไหม เจอกันนานเลยค่ะ
อันนี้คุยกับใครจ้าแม่จ๋า
คุยกับพี่นิก
โอเค
โดนแซวไม่หยุดแล้วอะ สวัสดีค่ะ น้องโกรันทานข้าวยัง
เรียบร้อยแล้วครับ
พี่นิกทานข้าวยังคะ
ฮะฮะฮะ
ทานข้าวหรือยังคะ
คุณแม่คุยกับป๊าป๊าหรือเปล่าจ๊ะ โทษโทษโทษมุกหมาแก่มากเลยกูอายคนบ้างกินแล้วน้องกินแล้วกินแล้ว กินแล้วน้อง
อ๋อ ป๊าป๊าทานอะไรคะ
ไปไหนอะไปไหนอะไปไหน
ไปไหน
ป๊าป๊า อ่า ดื่มน้ำจ้า
อ๋อ โอ๊ยมาม่ายังไม่ได้ดื่มน้ำเลยค่ะป๊าป๊า
หนูรู้แล้วทำไมพี่นิกกี้จะจะไปนอน
ไอ้นะ
หนูรู้ละ
เอาเหลือแค่เราสองคนแล้วคุยอะไรกันดี
เออเมื่อกี้เป็นป๊าป๊ามาม่าค่ะ เออแล้วป๊าอาบน้ำยังคะ
เอออาบแล้วจ้าหมาม่าอาบยังจ้า
ค่ะ
สุกไหมสุก
บอกน้องโกรันก็ได้ค่ะน้องโกรันไปหนูไป
ได้ก็เดี๋ยวให้รันชวนน้องไปไหมล่ะวันศุกร์เสาร์อะไรใช่ไหม้
ได้ ได
ศุกร์ไหมล่ะ จี โอ ที ไหม
จี โอ ที เหรอได้ได้หมดเลยได้หมดเลยค่ะหนูไปที่ไหน
ได้มีแค่ป๊าป๊าหมาม่าและโกรันพอนะ เอาไงหมาม่าหรือหมาม่า
เขาเล่นไม่หยุดเลย
หรือมามาม่ามาม่ามีเพื่อนไหมหรือไง
ออกมามีเพื่อนแต่ว่า แต่ว่าเออ ไม่รู้ว่าเพื่อนจะว่างไหมป๊าป๊าอยากได้กี่คนล่ะ
แล้วเพื่อน แล้วเพื่อนมาม่าเหมือนมาม่าไหม
ทุกคนดู
ได้ได้เราเดี๋ยวรอขอขอขอออกขอออกไปคุยธุระแป๊บเดียวแป๊บเดียว
จะว่า
แอบฟังอยู่
ช่วยด้วยก็เหรอ คือชวนมาก่อน
ไม่รู้
เผื่อป๊าป๊า ชวนมาก่อน
ไม่รู้
ไม่ใช่พี่บอกเขาว่ามาแล้วก็ชวนน้องรันมาด้วย
หนูใส่หูฟังอยู่นานแล้ว
ตอนนี้ชวนอีกคนนึงคือโกลานไง
น้องเป้าขอบคุณนะคะ
ไม่ถ้าหนูไปหนูก็จะเอาเพื่อนไปด้วยเหมือนกันหนูจะเอาไปถล่ม
ใช
ได้
่
แต่ว่าเพื่อนโกลันก็เอ่อผู้หญิงใช่ไหมหรือไง
ใช่
โอ้ขอบคุณค่ะ
ได้จ้าโกลันมาเลยจ้า
ไม่แล้วเออพี่นิกล่ะคะมีเพื่อนมีเพื่อนชวนเพื่อนมาไหม
อ๋อไม่มีพี่ไม่มีใครคบเลยน้องตัวคนเดียว
<laughs> อ๋อหนูนึกว่าจะชวนชวนหนุ่มๆมาด้วย
มีพี่มีเพื่อนเป็นพี่นุพี่นุพี่นุอยู่ร้าน
เพื่อ
จี โอ ที เพื่อนพี่
อ๋อ พี่พี่นิกบอกว่าชวนเพื่อนหนูมาเผื่อป๊าป๊าใช่ไหมงั้นพี่นิกชวนหนุ่มมาเผื่อเผื่อมาม้าได้ไหมคะ
ได้เดี๋ยวป๊าป๊าจัดให้พี่นุพี่นุ
<laughs> สินเสมอกัน
แล้วลูกสาวล่ะ
สินเสมอ
สาวก็ไม่ต้องเดี๋ยว เดี๋ยวพ่อดูแลเองลูก พ่อรักครอบครัวลูก รักทั้งมาม่ารักทั้งลูก Family man ลูกเอ้ย
ไม่รีบ
อันนี้ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้เลย
เอ้าไม่ชอบไง Family man นั่นเห็นไหม
<coughs>
เห็นไหม Family man ก็ผิดเห็นไหมล่ะ
คิดดีไม่ได้เลย คิดดีไม่ได้เลย โอ้ยตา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 ย
ได้น้องรันชวนพี่แอมมาดิ อ๋อแต่
อ่า
แต่รันจะไปเชียงใหม่ใช่ไหมล่ะ
ใช่ค่ะ
จะไม่รอหนูเหรอ
อุ้ยแต่หนูก็ไปกับน้องนะเชียงใหม่
เออใช่ใช่เดี๋ยวพี่นิกกี้จะมาเชียงใหม่ไหมล่ะ
เอาเหรอ
เออจะไปเชียงใหม่ไหมล่ะ
ไปด้วยได้ไหมเจ้า
ยังไงดิ
อ้ายไปด้วยได้กะ
ยังไม่เคยเที่ยวที่เชียงใหม่เลยตั้งแต่เกิดมาบินไปหลายรอบไม่เคยไปร้าน
คนเหนือไหม จริงเหรอ เดี๋ยวพี่พาไป
ไป
ที่เชียงใหม่
ทำในน้องรันเชียงใหม่ จริงป่ะ
ใช่
ไปกันกี่คนเยอะไหม
ไปกัน
กันกับพี่แอม
แล้วก็มีน้องสาวแอมอีกคนหนึ่ง
สามคนเองเหรอ
สี่คน
ป้าป้าไปรอนิมมานได้ไหม
ได้ อุ้ยพูดเสียงดังได้
จะไปจริงไหมเหอะ
แกล้งแกล้งแกล้งเนาะไปกรุงเทพด้วย
จริงเหรอคนนี้เขาพูดไป ไปเรื่อย
ไม่วันอาทิตย์ต้องไปเมืองกาญไงทำงาน
อ๋อ
อืมอืม
แต่เชียงใหม่ตอนเช้าปุ๊บถึงเย็นกลางอีกเช้าก็บินไปเมืองกาญเอ้ยต้องก็กลับได้ไม่เกินกำลัง
ได้ปะเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกเดี๋ยวขอขอขอคิด
คิดลังเล ลังเล
ขอคิด
ไม่เกินกำลังไม่เกินกำลัง daddy คนนี้
ขอคิดก่อนขอคิดก่อน
<laughs>
ได้จ้าเด็กๆเจอกันนะ
พี่นิกกี้สวัสดีค่
ขอบคุณค่ะพี่นิกกี้
บ๊ายบายจ้าคุย
ะ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
กันจ้าบ๊ายบาย
สวัสดี
ค่ะ
ร้านเจอกันบ๊าย
ค่ะ เอฟซี ค่ะ
เจอ
บายบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะสวัสดี
กันค่ะป๊าป๊า
บ๊ายบายครับสวัสดีจ้าน้องเจอกันสวัสดีครับ
ค่ะ
<laughs>